แม่น จังได๋จังโชคดีไปไล่ปลาดูได้ปลาค่อมันก็ดีกว่าตัว
โอ้จังได้จัง ว้าตัวใหญ่ครับ หอมลงไป ใช่จ้ะใบมะกรูดลงไปโอ
โอ้ยมันเป็น้ตาแซ่บแต่ตอน
ย ยั่ว บื้ย อันเด้อพี่น้องกินข้าวปุ้นน้ำยาปลาค่อใหญ่มื้อนี้
สวัสดีครับ สวัสดีตอนช่วงเที่ยงๆครับพี่น้อง สวัสดี FC สุหมองสุบอน เมตูเดี๋ยวปลาคอยใหญ่ไปใส่ ใบด่างก็ไปรุ่นใดตบง่ายพี่น้อง
สิต้ม
ต้มใส่ผักติ๋วหรือ
ใส่ผักติ๋ว
สิใส่หมดแดงก็บอกว่าถือเลยพี่น้อง
หาไข่มดแดงก่อนเถอะ
เนาะต้มใส่ไข่มดแดงสิคักอยู่เด้คุณ
ใส่ไข่มดแดงใส่ผักติ๋วน้ำก็ได้เด้
ยาวประมาณ50กว่าเส้น50เส้นบ่หลุดดอกพี่น้องตัวใหญ่คัก
กายถาดเปลือกเกือก
เอาเมตูสิต้มใส่หมดแดงหรือว่าสิต้มใส่ผักติ๋วหรือว่าสิต้มใส่ไข่มดแดงให้จังค่อย
ติดตามเนาะ
ติดตามแต่กินน้ำกันเด้อพี่น้อง
อาแต่มีอันไข่มดแดงก็สิใส่ไข่มดแดงน้ำอยู่
แม่นมึงเบิ ดตัวใหญ่คักมึงดูพี่น้องเอ้ยถึกด่าง8เส้นโอ้สุดยอดครับ
เออ
เอาไปเมตุไปคั่วไว้เฮา คั่วเฮ็ดกิน น้ำไปล้างมือ
จ้าแม่น้องไออีสานบ้านดงน้อยจ้ะ แม่นหยังลุงนุ่น
ใส่ปลา
ใส่ปลา
มีตู้คั่วใส่ปลาบ่แหวอันพุ่งมันพอรุ่นเลยแล้วไปล้างใหม่
คอใหญ่ ของแซ่บตัวนี้
<laughs> จักแล้วข่อยว่ามันแหมไปรุ่นข่อยก็เอาเลยแล้ว
ตั้งหากอยู่อันมันบ่มัน
ต้องเอาฉี่มันออกก่อนติ
เนี่ยต้องแพ้พุ่งมันก่อน
แพ้ฉี่แพ้พุ่งมันออกเลย
เตี้ย จัก บ่ฮู้แล้วข่อยก็เอาเลย
หัวข้างเอาเลยเอาหยังลงใส่ไปนี่
เอาหม้อข้างไว้ก่อน
หมอกข้างแล้วกับปลา
เอาข้างหม้อไปรุ่น ดังไฟไว้ท่าแล้ว ตั้งง่ายคักอันไฟยามแล้งเนาะ ระวังแต่มันสิร่วมหมูหม้อดอกบ่จูคักปานใดดอก
ได้หาแนวอ้อยยาก
มันระวังเอาละ
มัดระวังเอา
ว่าหมอใส่นอก นี่มีตู้คั่วเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ปลาเขาใหญ่ ห้าม2 กิโลพุ่นละ
แกงปลาค่อใหญ่ใส่ข้าวปุ้นจ้ะ
มื้อนี้เฮ็ดเป็นปลาสดบ่ได้เฮ็ดปลาย่างมื้อนี้ลองเบิ่ง คือมันจะแซ่บแท้สุดดอก
แกงปลาสดเป็นบ่วงเป็นบ่วงติ
แม่น
เครื่องแม่น้องไอ้ก็สิตำสดคือกันล่ะ
ถ้าพุ่น เฮ็ดเป็นอันนี้นี่เนี่ยประกอบกัน เพื่อสิได้หอมๆเพิ่นว่า
แม่น้องไอ้เตรียมเครื่องไปให้ลุงรุ่น
เปลี่ยนมือ
ลุงรุ่นสิตำให้พะนะจังบ่ได้ใส่แห้งหลายพะนะ <laughs> ผู้แข็งแรงตำให้
มันจังสิแหลกย้อน สำหรับพริกข่อยเด้
ตำเครื่องสดจ้ะมื้อนี้ กระชายตะไคร้
ลงใส่กัน
พริกแห้งหอมแดง เอาครบเครื่องไป
นี่เผ็ดทาน
จ้าแม่น้องออมสินจ้ะ
พอดีละมา
เขาลง ปลาลงต้มอยู่
กำลังตำเครื่อง แม่กำลังตำเครื่องอยู่
มาพอดี
แกงข้าวปุ้นมื้อนี้ แกงปลาน้ำยาปลาข้าวปุ้นน้ำยาปลา
ปลาสดแม่น
เนียน เครื่องหอมๆจักหน่อยก่อน ผู้เร่งไฟเขาเข้าไปในบ้านละ ผู้เร่งแก๊ส <laughs> ผู้เร่งแก๊สเข้าในบ้านแล้วอ่ะ เครื่องแกงหอมค่ะพี่น้อง
ตำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เข้ากันดอก
แม่นแล้วจังเอาปลาไปต้มแล้วจังมาตำใส่กันอีก
ขิงกระชาย ใบโหด
ขิงกระชายพี่น้อง
<laughs> เอื้อนสองชื่อเลย
ขิง ทั้งขิงทั้งกระชาย
เอื้อนสองชื่อ
ญาติพี่น้องบ่รู้จักก็เลยว่าขิงกระชายกระชายก็ใบหูดลงไปจ้ะดับกลิ่นคาวจักหน่อยเดี๋ยวปลามาใส่
เอื้อน
แม่มันสินได้บักแตง แตงตากแดดเนาะพี่น้อง
ตากแดดก็หวานหวานเด้
<laughs> หวานคักตอนใส่ตู้เย็นก็สิหวานคักพี่น้องแตงเฮาบ่ได้ฉีดยานี่มันหวาน
หวาน ติดมาให้อันหมู่ป้า
ฉ่ำอีหลี
หมู่ป้ามาอั่นว่างลงหัน ตะวัน
โอ
โอ้
น้ำเดือดแล้ว
<laughs> น้ำเดือดแล้วพี่น้องบัดนี้
ปลา
ปลาลงจ้ะ โอ้
คอใหญ่
ยปลาคอติดด่างติประตู
แม่น
โอ้
จั่งใดจั่งโชคดีไปไล่ปลาดูได้ป้ลาค่อมันก็ดีโพดตั่ว
จังได้จัง โอ ว้าตัวใหญ่คักเป็นตาต้มแซ่บคักพี่น้อง
เออว่าสิพากันไล่ปลาดูปลาค่อ
เอ้ย ได้ปลาคอใหญ่โอ้ยตัวใหญ่คักอีหลีเป็นตาต้มแซ่บ
เอ้ย เอา
แกงแซ่บคักมันหยังแล้ว
แกงใส่ข้าวปุ้นก่อนเราเนาะ
กินก็แซ่บคือกัน
เออเอา
หวานนะเพิ่งสอง
โอ้ยหม้อหนึ่งเลยพี่น้อง เอา บัดนี้
ว่าสิทำว่า
เอามาต้มน้ำปลาแดกใส่ก่อนจ้ะ ปลาสุกจังเอาขึ้นไปแกะ แกะตำใส่เครื่องแกง
เอาเกลือลง
เกลือลงน้ำจ้ะ
จักหน่อย บ่น้อยดอกเหยียบช้อนพู้นล่ะ
อย่าคนดูเนื้อปลาสิแตกพี่น้องเป็นบ่วงเป็นบ่วงอยู่ ปลาเฮาสุกแล้วเฮาเสียขึ้นไปตำจ้ะ เอาจัก3บ่วงก็พอประตู มื้อนั้นเราก็จะกินตอนมัน พี่น้อง
บ่ต้องเอาน้ำดอกยา
แม่น
เออเดี๋ยว
จัก3บ่วง
เอาแต่นั้น
<laughs> ตำใส่เครื่องแกงเอาทำนั่นละ3 บ่วงละ
ตอน เอาอีกบ่
พอแล้วพอแล้วตำหลายเลยสิไม่ได้กินตอน
อ๋อ
<laughs> แกะตำใส่เครื่องแกงจ้ะจักหน่อย เพื่อความนัว
สามบ่วงแล้วเราว่า
3บ่วง <laughs> ย่านบ่ได้กินตอนบ่ตำหลายพี่น้อง
อยากบ่ได้กินตอนค่ะ
ตอนนี้ใหญ่เสร็จแล้วโอ้ยปลาค่อเป็นตาแซ่บคักขนาด
เราบ่ได้ใส่ลูกชิ้นเนาะ
เอาไป
นั่นหัวกันใส่
ตำเข้าเครื่องแกงหอมๆจ้ะ
หัวลงใส่ ส่งเลย
แกงมาใส่หม้อจ้ะบัดนี้ แบบเข้มข้นเลย หอมลงไป น้ำล้างครกใส่น้ำจักหน่อย
ใส่กินหมดเลยติ
เอาแต่น้ำล้างครกบ่เอาครกเด้อ
<laughs> เอาแต่น้ำล้างครกนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บคักขนาดนั้น
คนดอกมันสิเปื่อย
พี่น้อง
ผงชูรสพี่น้อง
ผงแซ่บผงนัวลงไปบัดนี้
จังน้อยเนี่ยเถอะ
น้ำปลาแดกเราใส่ไปแล้วหมดหนึ่ง
เดี๋ยวน้ำปลาติกับเกลือติ
เกลือก็ใส่ละแน่ละแมวสินเดี๋ยวน้ำปลากับชูรสนี่ล่ะ
เอาจังน้อยเถอะ มันว่าน้อยอ่ะ
เติมไป
<laughs> มันเสีย
อย่างละเล็กละน้อย
มันห่อนตัวนี้พี่น้อง
ห่อนตัว
โอ้ย
<laughs> ไฟสิถึงใจอีหลีพี่น้อง
ไม่มาผีตัวนี้ โอ้ยอยู่ใส่นางเถอะพี่น้อง
หลีบ่ได้ได้แก๊สเฮายืนรถ นี่ยาก็ยืนนะ
ปลา
น้ำปลาตาแม่เจี๊ยบคือเก่าละจ้ะ เพิ่นบ่ได้เด้น้ำปลาตาแม่เจี๊ยบนี่เพิ่นบ่ได้เด้
เอาพอละ ซิมมึงสักก่อนเถอะเนาะ
โอ้ยเป็นตาแซ่บแต่พี่น้องเอ้ย
เดือดปุดๆอยู่
ขึ้นเบิ่งในเปียงแม่วันศิล
โอ้พี่น้องเลย
เป็นบ่วงเป็นบ่วงบ่
หัว
หัวที่นั่นน่ะ <laughs> หัวที่นั่นน่ะ
<laughs> ตัวมันได้ขึ้นก็มีตัวหัว
ตอนมันอยู่ใส่ละพี่น้องมีแต่หัวแต่คนมักหัวจังซี่ล่ะ
เนี่ย
ซิมเบิ่งในเปียงบัดนี้มันแซ่บไป
ป้วนน่ะ
เป็นบ่วงเป็นบ่วงอยู่
เดี๋ยวซิมกันบ่พอหยังพี่น้อง
ซิมเบิ่งกันน่ะ
แต่แม่วันชิ้นก็ห่อนเนาะ
ฮ้อนตัว <laughs> ยากก็ฮ้อนต้องยับออกไกลๆพี่น้อง ดังไฟยามฮ้อนนี่เอ้ย
ห่อนขนาดที่
ฮ้อนขนาด ยังไงขาดยัง
ปลาแดกจักหน่อย
ปลาแดกมาใส่กันบัดนี้
อ่อนปลาแดกดู ปลาแดกพอหน่อยจักทัพพีหนึ่งพี่น้อง
ปลาแดกพอหน่อยลงไป สีเข้มข้นจักหน่อย
ได้การเลย
เป็นบ่วงเป็นบ่วงโอ้หอมพี่น้อง
ได้การได้การ ที่นี่เอาสารมาให้เบากูต้นหอม
สุดท้ายจ้ะ หอมใบมะกรูดลงไป แต่แซ่บคักขนาด
มีตู้เอาพวกนี้ไปน้ำเล่นเหนียว
ผักหนุบก็กินได้บัดนี้
ย้อนยางเสียเจียวยังบุญยางพี่
โอ้ยวันที่พ่อเอาดติแม่มันสิน
พ่อเอาเราได้ไง
เอาขึ้นเบิ่งกันนะเป็นแต่พ่อสุกไป
เป็นนั่งเด็ด
เป็นไง
พี่น้องโอ้ใส่
ใส่ตีนั่น
สมมันแท้
หมานหมานโอ
โอ้ยมันเป็นตาเสียบแต่ตอนนี้ไหม
้ย อ๋อเป็นตาแซ่บคักพ่อเอาแล้ว
เป็นบ่วงเป็น ไป
ปลาเฮ้าปะนี่ ถอยไฟออกไปเนี่ยละพี่น้อง
ไปกันเด้อพี่น้อง
ลมๆนี่ว่าธรรมดาเด้ <laughs> เผลอบ่ได้
ไปกันเด้อ
ไป มาบัดนี้พี่น้อง
บ่วงแรกลงไป
บ่วง เตียละบ่วงเตียละบ่วงอย่าให้มันแตกเลยแม่มันสินบ่วง
เป็นละบ่วง ที่พยายาม
<laughs>
<laughs> พยายามเต็มที่ บ่วงที่สองลงมา
บ่วงที่สองลงมาบัดนี้
ไปหาบ่วงที่สามกันพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง หาบ่วงที่สามก่อน เบ้ยเป็นแต่แซ่บคักขนาดพุ่นน่ะ
ไปสองบ่วงเลย
มา สองบ่วง
นั่น ผู้เสี่ยงติดต่อบ่ได้แล้วพี่น้อง
เบ้ยบ่วงนี่หังคัก
พุ่ง
ใส่พุ่งพี่น้อง
พุ่ง
พุ่งมัน
อีกบ่วงหนึ่งอยู่ได้ไง
เบ้ยท่านหมดติเบ้
อ้วนน่ะ บ่
ย
ตัวใหญ่เนาะ ยังบ่ทันหมดดิ
แต่บ่วงเป็นแต่แซ่บ
อ้วนน่ะ
พอเทไปวันนี้พี่น้อง
เท่อยู่ มันแข็งอยู่เนี่ย
บัวเบ้
โอ้โห
ย
เอาละ
เอาบัดนี้ เต็มซ้ำเลยพี่น้องบัดนี้ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวปุ้นน้ำยาปลาค่อใหญ่มื้อนี้โอ้ยเป็นตาแซ่บคัก ข้าวปุ้นเฮาก็ถาดบักใหญ่หนึ่งจ้ะ อันนี้ผัก เนาะกินแต่ข้าวปุ้นล้วนๆล่ะพี่น้องมื้อนี้
บ่ปุ๋ยหายตัว
บ่าวปุ๋ยไปทางไหนบุญมาเด้อบ่าวปุ๋ยเอ้ย
หนีออกจากบ้านแล้ว
มาพี่น้องมื้อนี้
สี่มือดู
ซิมนำกัน
ตอนนี้ไงปู
ตอนใส่น้ำเนี่ย
ต้องบ่วง
บ่วง
คือสิคักแต่ว่าติ
ลึกจึก
คาหาได้
กาหมานติ
แม่น
<laughs> คาหมานคาหมาน
ขามัน
คาหมาน ปวด
หามาสู่หมู่กิน
ปวด
อุ้
พี่น้อง
ย เติบหนึง
มาวันนี้มาวันนี้
แกงปลาค่อใหญ่
เดี๋ยวส่งจังบาทกัน
มา ชิมนำกัน
ของเสียบตัวพี่น้องเอ้ยนี่
น้ำยาปลาค่อใหญ่จ้ะ
สุหอมติไก่ไป ไป
ลืมบอก
บอกมาเป่าตัวนี้ติ
ลืมบอกว่ามันอ่อน
ออกจากเตามาใหม่ๆเด้ เป็นไง
โอ้ยมันก็ <coughs> จุดมันตัวนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
คักยุ่นปะ
แซ่บคักอยู่
มามามากินนำกันจ้ะบัดนี้โอ้ยน้ำยาปลาค่อใหญ่เอา
มาเด้อมาเด้อ
พลานหู
น้อง
หยุด
กิน แกงปลาค่อใหญ่
มามาพี่น้องมาสอนนำกันเฮา
น้ำยา
ยังว่าโศกหมานย้อนแต่ว่า สวนก็มีตู้มันสิแซ่บบ่คือถือแฮบ่นอนปลาคอใหญ่กระดังนี่สิ
ตัวใหญ่ค่ะนะ
คืออยู่ ซิมมื้อนั้น
แซ่บอีหลีพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยเอาน้ำใส่ที่ข้นๆก่อน น้ำใส่ข้นๆ ตอนมันใส่น้ำ เดี๋ยวก่อน มาเด้อจ้ะ
บ่ต้องเอาออกมีตู้ตักออกหมดเลย
โอ้บ่วงเสีย อ๋อ กินกับข้าว
ถือคนละบ่วงคนละบ่วงก็อยู่ตัวข่อยว่า
กินกับข้าวพร้อม
บ่วงใหญ่ๆ
แม่มันชิ้นสุดท้ายแม่มันชิ้นได้หัว
เอาเลย เอาอีหลานั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง
แนวแซ่บไหม
ถือรอกพอดีตัวเตีย
นั่งดีๆนั่งดีๆ
แม่น
เออนั่งดีๆ
เฮ้ยพุ่นน่ะ
เฮ้ยปะนะ
นั่งลงลูกมานั่งพี่นั่งลง เดี๋ยวไอ้เพิ่นนี่ล่ะ
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
แซ่บอีหลีจ้ะ แกงปลาสดนี่มันแซ่บเนาะ
แซ่บไปอีกแบบปลาย่างก็แซ่บไปอีกแบบ
ปลาย่างก็หอม
หอมไฟ
เหนียวเนี่ยหวาน
สดๆนี่ก็แซ่บหวาน
เอาข้าวใส่น้ำกัน
เอาเครื่องแกง
ข้าวปุ้นเอาดังจัง
มาเด้อบ่าวปุ๋ย
ถ้าข้าวปุ้นมุนไรอันตักเอามาเขา
ไปอยู่ไส <laughs> อยู่ไสก็มาเด้อ
ให้ไปเรื่อยว่าเตีย สายสิญจน์บ่อยู่พี่น้องมัน
แซ่บอีหลีตัวล่ะ
แซ่บ
แซ่บอีหลี
มันเหนียวหวานไหม
เอาผักบ่ หยิบเอาเลย
ปุ่นใส่ผักหลายๆมันแซ่บ
นี่จะวางกัน
เอา
มันไม่ได้ยิ้มให้
บ่เพิ่นขายเพิ่นก็ถามเด้อ
โอ้
บุฟเฟ่ต์แม่นบ่
เอาผักได้บ่
หยิบเอาเด้อติ
ว่ามันสิหยิบผักให้ซั่นเด้
กินข้าวปุ้นบ่มีผักบ่แล้ว
เอาผักบ่
แต่ข้าวปุ้น
แต่ที่ไปนั่งกินอยู่ ตลาดพระโขนง
เนี่ยอีกแล้วไม่ตู้
<laughs>
ไปพระโขนงอีกแล้ว
บ่หนีไปไส
เป็นว่าเราจะเบาเรื่องนี้อยู่
สะพานตีนพระโขนงอีก
ไปนั่งกินผลผักกันหลายๆแซ่บ
มีความหลังจ้ะ
จานละจักบาทเหรอ
ฝังใจกับอัน
มัน10 บาทติฮะ
พระโขนงค่ะ
10 บาทนี่ละ10 หรือ 15นี่บุ
เฒ่าแม่อิหยังเราจำชื่อเพิ่นบ่ได้เพิ่นขายอยู่พระโขนงจนว่า เลา เกษียณแล้ว
เป็น นี่ล่ะ เป็นคู่ซิ่นกันอยู่เด้กับมันผู้แม่ค้าที่มีตู้เว้านี่ พอเราโทรมาอยู่โอ้ยอยู่รอมตีนสะพานพระโขนงที่มีตู้คอยนั่นละขายเงินผักหลายๆนั่น โอ้เราโทรมาเล่นน้ำเล่าก็มีอายุหลายว่าละ ประมาณ70-80พุ่นละหรือเบิ่ง80ขึ้นแล้วล่ะ
เรายังขายอยู่บ่
ยังโคจรมาพ้อ
บ่เราพักแล้ว
เด้
กันนี่เนาะ
แม่น มีตู้เว้าว่าเลี้ยงอันนี่ละข้าวปุ้นอยู่ตีนสะพานพระโขนงนี่ละ ข่อยนี่เลยมีตู้เราโทรมาเล่นน้ำเจ็ดปีนั่น
บอกไปแล้วเลยโทรมาเล่นน้ำ
แล้วได้ยินเนาะ
ย่างไก่อดกินบ่ได้แหมผักเลาหลายๆ เต็มถาด
ข้าวปุ้นต้องใส่ผักพี่น้อง
แต่กี้ไปเป็น สาวโรงงานพิมพ์ผ้า
สาวโรงงานพิมพ์ผ้าเด้
อันมือละ35 บาท 3 มื้อ 100
แม่น้องไอเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า
อันเย็บผ้านี่แม่ตู่ไปเรียนอย่างดี
เย็บผ้า
แต่ว่าเย็บบ่เป็นได้เห็นนี่บัดนี้ จบอยู่เด้จะเริ่มมันลืม แต่ว่าหมู่น่ะแม่น้องไอ้จังเก่ง
บ่ได้เรียนเก่งกว่า
บ่ได้เรียน เป็นโดย
ขอบคุณครับขอบคุณ FC พี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์ มื้อนี้น้ำยาข้าวปุ้นปลาค่อใหญ่โอ้ยสุดยอดคักอีหลีพี่น้องเอ้ยเหนียวหวานก็ถือว่า ฝีมือครับแซ่บคือเก่า จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีจ้าแซ่บอีหลีพี่น้อง